ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้พามาชม Toyota Vios นะครับ เป็น Toyota Vios 1.5E 1.5E นะครับ ปี 2012 สีดำ สีเงาวับๆนะครับ เพิ่งล้างขัดสีมานะครับ สีก็จะมีริ้วรอยนิดหน่อยนะครับ แต่ไม่เยอะ ถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็สีนี่ได้ 90% 95% เลยนะครับ ลองดูรอบคันกันก่อนนะครับ ถ้าดูจากแสงสะท้อนก็นะครับ สีเงา สีดี รถคันนี้นะครับ เป็นเจ้าของมือเดียว เจ้าของมือเดียว ไม่มีชนหนักนะครับ เดี๋ยวพาดูจุดต่างๆ ไม่มีชนหนัก ล้อก็จะเป็นล้อเดิมๆจากโรงงานนะครับ ขอบ 15 ล้อจะเป็นล้อเดิมๆขอบ 15 สวยๆเดิมๆ เดี๋ยวพาชมด้านในนะครับ ครับ มาดูด้านหลังกันก่อน ไม่เคยติดแก๊ส ไม่มีแก๊สนะครับ ไม่เคยติดเลย มาดูด้านล่างกัน ครับ ยางอะไหล่มีมา ไม่เคยติดแก๊สนะครับ รอยเดิมๆจากโรงงาน ไม่เคยชนหนักนะครับ ด้านข้าง รอยพับเหล็กยังอยู่ครบนะครับ น็อตไม่เคยไขนะครับ ซ้ายขวาเดิมๆนะครับ ไม่มีชนหนัก มาดูด้านในกันต่อครับ ด้านในเป็นสีเบจนะครับ เจ้าของเดิมทำเบาะหนังเอาไว้นะครับ เจ้าของเดิมทำเบาะหนังเอาไว้ แล้วก็เขาเปลี่ยนตรงแผงประตูเนี่ยเป็นลายไม้ครับ แผงประตูจะเป็นลายไม้ นี่ครับจะเป็นลายไม้ทั้ง4บานนะครับจะเป็นลายไม้ทั้ง4บาน พวงมาลัยก็ทำมาเป็นลายไม้นะครับ สวยดี ครับเป็นลายไม้ครับ กระจกมองข้างจะเป็นปรับและพับไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวเราลองสตาร์ทเครื่องกัน ครับตอนนี้ผมสตาร์ทเครื่องแล้ว เรือนไมล์ วิทยุเป็นแบบนี้นะครับ แอร์ก็จะเป็นแบบหมุนๆรุ่นนี้จะยังเป็นรุ่นที่ไม่มีแอร์แบ็กนะครับจะยังเป็นรุ่นที่ไม่มีแอร์แบ็ก ไมล์อยู่ที่ประมาณ 150,000 นะครับไมล์อยู่ที่ประมาณ 150,000 เดี๋ยวให้ดูสำเนาเล่มนะครับให้ดูสำเนาเล่มก่อนว่าเป็นมือเดียว นี้จะเป็นสำเนาเล่มนะครับเดี๋ยวดูหน้า18นะครับเจ้าของมือเดียวเลย ผ่านการโอนจากไฟแนนซ์แค่นั้นเองครับ เดี๋ยวไปดูหน้าห้องเครื่องกันครับ ครับมาดูห้องเครื่องกันต่อนะครับ เครื่องยนต์ เดินนิ่ง ชักก้านน้ำมันเครื่องมาแล้วไม่มีควันออกมานะครับ ฝากระโปรงไม่เคยแกะเลยนะครับคันนี้ฝากระโปรงไม่เคยแกะ นะครับซ้ายขวาน็อตไม่เคยถูกไขนะครับ ฝาเดิมจากโรงงานเลยครับสติกเกอร์ตรงนี้ยังอยู่เลย สติกเกอร์มก.สติกเกอร์อยู่ครบครับโลโก้โตโยต้า อยู่ครบเลย นะครับ คานนะครับรหัส ข้างซ้ายข้างขวานะครับ อยู่ครบทั้งหมด นะครับด้านซ้ายจะอยู่ตรงนี้ ครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบ แก้มหน้าซ้ายขวาก็เคยทำสีครับแต่ว่าไม่ได้ชนหนักอะไรแค่เป็นรอยแล้วก็ทำสีนะครับสังเกตได้จากน็อตมีลายไขนะครับน็อตมีรอยไขนะครับอันนี้บอกลูกค้าเลย ไม่มีหมกเม็ดไม่มีปิดบังนะครับ ก็เคยมีทำสีนะครับ เคยมีทำสีแต่ว่าไม่ได้ชนเข้ามาที่คานนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ Vios 1.5E ปี 12 นะครับ ราคาอยู่ที่ 165,000 บาทนะครับ 165,000 บาทเท่านั้นนะครับท่านใดสนใจติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ